มาเจอกับกลุ่มพี่ๆคะกลุ่มอะไรคะนี่
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแบ่งปันครับ
ค่ะมาทำอะไรกันวันนี้
มาเก็บขยะค่ะ
เก็บขยะที่
ค่ะ
หาดจอม
ชายหาดจอมเทียน
มีความรู้
มาคืนความสุข
ค่ะ
สู่มาคืนสุขสู่พัทยาค่ะ
ค่ะ
ตอบแทนคลื่นคืนสุขพัทยา
ตอบ ใช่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 
นี่คือการคืนความสุขใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยเหงื่อออกมากเลยค่ะพี่
ค่ะอ๋อชื่นใจดีค่ะ
ค่ะ มีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะวันนี้
ดีค่ะ ได้มาอย่างนี้ถึงได้เห็นนะคะว่าหาดพัทยาเนี่ยจริงๆ ถ้าเราช่วยกันอนุรักษ์ไม่ทิ้งสิ่งสกปรกหรือว่าพวกถุงพลาสติกแม้กระทั่งแพมเพิร์สก็ยังทิ้งลงมาเนี่ยนะคะถ้าเราช่วยกันดูแลสิ่งเนี้ยนักท่องเที่ยวก็คงจะมาอีกเยอะเพราะน้ำมันจะสะอาดมากน่ามาเที่ยวมากเลยค่ะ
คือทะเลให้ความสุขกับเราเราก็ตอบแทนความสุขให้ทะเล
ให้ความสุขมากต้องตอบแทนเขาค่ะ รักษาธรรมชาติไว้ให้เป็นธรรมชาติค่ะ
ขอบคุณกลุ่มเล็ก ๆ ที่เรียกว่าแบ่งปันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกลุ่มสิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่าแบ่งปันที่ให้โอกาสให้เราได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราทุกคนเนี่ยมาเจอกันแล้วได้รู้ว่า
ใช่
ได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ ขอบคุณชาวพัทยาค่ะ นี่โอเค มีใครจะฝากอะไรไหมคะไม่ฝากแล้วค่ะ
ไม่ฝากแล้วค่ะ
ก็อยากจะให้ช่วยรณรงค์นะครับ ให้สังคมช่วยรณรงค์คือไม่ใช่แค่หาดจอมเทียนที่เดียว คือทุกๆที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นหน้าตาของประเทศเรา เพราะฉะนั้นช่วยกันรณรงค์รักษาความสะอาด ไว้เป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ